ครับสวัสดีครับเเดี๋ยวผมจะสอนโปรแกรมการ วิธีการเข้าโปรแกรม iSeek นะครับว่าหลังจากที่คุณซื้อมาแล้วนะครับ คุณก็เข้าไปที่ Google เลยนะครับ หรือมือถือนะครับก็ได้นะครับ กดนะครับ เอช ที ที พี นะครับ colon แล้วก็ slash slash นะครับ solution นะครับ solution นะครับ dot นะครับ online นะครับนะครับ dot online แค่นั้นเองนะครับ sellution dot online s e l l u t I O n แล้วก็ dot online แล้วเราก็กด enter ครับ กด enter นะครับอพอกด enter ก็จะเข้ามาหน้า iSeek หน้าข้อหาค้นหาข้อมูลนะครับ ก็กดที่ login ก่อนนะครับ ก็เข้าไป login ของตัวท่านเองนะครับ อันนี้ก็คือพิมพ์อีเมลลงไปจากตรงนี้นะครับ พิมพ์อีเมลลงไปของ Facebook ท่านรหัสผ่านของ Facebook ท่าน แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ ท่านก็กดหลังจากพิมพ์แล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบนะครับนี่คือการล็อกอินนะครับ หลังจากเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยรูปโปรไฟล์ท่านก็มาโชว์ตรงด้านขวานี้นะครับ ส่วนการทำงานก็มาดูตรงนี้นะครับ สมมุติเลยว่าผมจะ ผมจะค้นหานะครับ ผมจะค้นหาร้านที่เป็นร้านคู่คู่แข่งนะครับ ร้านที่เป็นคู่แข่งผมนะครับ อาจจะเป็น เพจของ เอ่อ ผมลองหาดูเพจเอ่อ เอ่อคน เพจ เอาอย่างนี้ฮะเป็นร้านนะเพจร้านค้า นะอะไรก็ได้นะฮะที่มีเพจนะครับนะครับหรือเพจร้านร้านรองเท้าอ่ะร้านรองเท้าหลักของแท้นะครับ ราคาโรงงานลองดูนะครับว่ามีไหมนะครับ นะครับ โอเคนะมันจะค้นหานะครับ ในช่วงค้นหาตรงนี้นะครับ ให้เวลานิดนึงนะครับ อย่าไปกดเอ่ออย่าเพิ่งกดอะไร ให้เวลามันค้นหา search เข้าไปในระบบนะครับ มันจะใช้เวลานิดนึง เอ่อรอจนกระทั่งครบหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เราค่อยๆดู อย่าไปกดนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้บางทีแฮงก์เลยนะครับ อันนี้ก็รอจังหวะนิดนึงนะครับ ดูเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็วิ่งแสดงว่าเพจเนี้ยมีคนสนใจเยอะมากนะครับ เอ่อทำให้ ลูกค้ากลุ่มลูกค้าเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ก็เลยใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่า นี่แปดสิบสามแล้วนะครับ มันก็จะค้นหาเรื่อยๆนะครับ พอครบร้อยนะครับ ก็จะ list ขึ้นรายการขึ้นมานะครับ โอเค finish แล้วนะครับ อ่า มันจะ list รายการขึ้นมาละนะครับ โอ้โห ขึ้นมาเลยนะครับ คนนี้นะครับ เคยกดไลค์นะครับ สามร้อยสามสิบสอง ครั้งนะครับ ภายใน สาม เดือนนะครับ มันจะค้นหาภายใน สาม เดือนให้นะครับ อันนี้กดไลค์ สองร้อยเก้าสิบ ครั้งนะครับ นะฮะ ทีนี้เรา เรามาดูครับ เราอยากรู้จักว่าคนนี้คือใครนะครับ เรากดคนนี้ไปเลยครับ นะครับ ไป มันก็จะขึ้นไปที่ เอ่อ Facebook นะครับ Facebook ของเขานะครับ แล้วก็เราก็จะทำการเพิ่มเพื่อน หรือจะข้อความไปคุยนะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ ทีนี้เราก็ปกติถ้าถ้าเป็นลูกค้า ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าคุณเองก็เพิ่มเป็นเพื่อนไปนะครับ หรือว่าคุณมี อะไรที่จะติดต่อเขานะครับ หรือคุณจะมาที่คนที่สองนะครับ คุณก็กดคนที่สองนะครับ นะครับ มันก็จะพาคุณไปหน้าที่ หน้า Facebook ของคนที่สองนะครับ แล้วก็ดูโปรไฟล์เขานะครับ แล้วก็ เช็คดูถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ซื้อรองเท้าหรือเป็นกลุ่มอะไรที่สนใจรองเท้านะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไป add เป็นเพื่อนนะครับ add เป็นเพื่อนนะครับ ก็ ใช้ง่ายๆครับ ใช้ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ add เป็นเพื่อนไปนะครับ อันนี้ก็อันนี้คือการกดไลค์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะดูว่ามีการโพสต์เท่าไหร่นะครับ ให้มาดูที่นี่ครับ กดที่สามเหลี่ยม ตรงนี้นะครับ มันจะแจ้งว่ามีใครโพสต์ มีใครคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับ ก็ไปดูที่คอมเมนต์นะครับ มันก็จะโผล่นะครับ นะครับ โผล่มาว่ามีคนคอมเมนต์ในระดับนี้นะครับ ในระดับนี้ ก็โปรแกรมนี้ใช้ง่ายๆ เพื่อเป็นการให้คุณวิเคราะห์นะครับ ว่ากลุ่มลูกค้าคุณเป็นกลุ่มไหนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ใครมีปัญหาอะไรก็ติดต่อสอบถามไปได้นะครับ กับ